สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เฮียเอาเบื้องหลังจากรายการ The Sixth Sense คนเห็นผี อี พี หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ตอนโลกซึมเศร้ามาให้ชมกันครับ คำถามแรกจากเฮียเคยคุ้นๆว่าปลูกบ้านใกล้วัดนี่ไม่ค่อยจะดีมาถามผู้รู้กันดีกว่าว่าจะเป็นจริงไหม
เดี๋ยว
วันนี้ผมมีคำถาม วัดนี้เป็นที่ที่ดีถูกไหม
อืม
คนเข้าวัดทำอะไรบ้าง
ไปซื้อของไงวัตสัน
ทำ
ไปซื้อของไงวัตสัน
ทำเฮ้ย
<laughs> เออเออ
คนเข้าวัดทำอะไรบ้างทำบุญ
ทำบุญ
ถวายสังฆทาน
อ่า
อ่า
อืม
มีงานมงคลก็ไปวัด
อ่า
แต่ทำไมซื้อบ้านใกล้วัดไม่ดีวะ
ใครว่าไม่ดี
ไม่ดีเหรอดีเหรอ
เออมันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี ไม่ได้อยู่ที่วัดซะหน่อย
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเหรอ
ไม่งั้นแต่ก่อนเขาจะมีคำว่าบวรเหรอ บ้านวัดโรงเรียนอ่ะ
ใช่
คืออะไร
อ่ะงง
เอ้าเขาสัมพันธ์กันไงหมายถึง
งงงง
อ่า
สามสถานที่เนี้ย
อ่า
ก็คือบ้านวัดโรงเรียนต้องอยู่ใกล้กันนั่นคือความเจริญ ต้องดูว่าทำเลอะ
ใกล้วัดได้แต่ต้องดูว่าใกล้บริเวณไหนของวัดเอ
อ่า
เออ
อ่าใกล้
อ
ไปอยู่
บริเวณไหนไม่ดีครับ
ก็ตรงตัวเมนป่าช้า
อ๋ออันนั้นไม่ดี
เออไปตั้งอยู่ตรงป่าช้า
ไม่ดีแต่แต่แต่ก็ต้องแก้
อ่าแต่แก้
เปล่า
อืม
ได้
แก้ได้
ใกล้โบสถ์อ่ะ
ก็ดี
ใกล้โบสถ์แสดงว่าที่วัดไม่ดีเหมือนกัน ใกล้โบสถ์แสดงว่าที่วัดไม่ดีเหมือนกัน
ไม่ดีเหรอ ไม่หมายถึงว่าโบสถ์อยู่ฝั่งนี้มีกำแพง
อ๋อ
อ๋อ
วัดอะไรเงี้ย
อ๋อ โอเคอ่า
อ๋อ
เอออย่างนั้นได้
อ่าอ่าได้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 
ได้ได้ใกล้เมนใกล้เตาตรงประตูวัด
เออใช่ตรงประตูวัดก็ไม่ดี
ตรงประตูวัดก็ไม่ได้อะทำไมอะทำไม
ไม่ได้ไม่ได้พลังงานมันแรง
ก็เวลามันเป็นทางเข้าทางออกเนาะ
แรง
ใครผ่าน
อ่า
อืม
ไปผ่านมาก็ต้องเข้าทางนั้นเลย
แล้วมีธุรกิจไหนไหมที่ควรจะต้องอยู่ใกล้วัด
พวงหรีด
ขายสังฆทานขายอาหารเหมาะ
นั่นแหละ
ธุรกิจมืดล่ะสมมุติคนทำแบบเจ้ามือหวยอย่างเงี้ยเทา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 ๆอ่ะอย่าเรียกมืดเดี๋ยวโดนล้อ
ก็ต้องไปอยู่ ก็ต้องไปอยู่แถบแถบที่เป็น
ครับ
ด้านมืดอ่ะเออ
มุมอับ ด้านมืดเมนตลิ่งริมน้ำ
อ๋อเหรอ
อย่างเงี้ย
อ่า
ใช
หรือเป็นเขตสังฆวาส
่
คืออะไรเขตสังฆวาส
กุฏิอ่ะ
ทางกุฏิวัดมันจะแบ่งสองเขตมีพุทธวาสกับสังฆวาส
ทำกุฏิ อ่าอ่า อ่าพุทธวาสคือโบสถ์
พุทธวาสคือโบสถ์
โบสถ์วิหาร
วิหาร
อ่าอ่า
อ่า ส่วนสังฆวาสก็คือเขตพระที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัย
อ่า
นั่นแหละ
คือถ้าเทาๆก็ไปอยู่ด้าน
ด้านนั้น
บ้านสังสังฆวาสหรือไม่ก็
เทาๆซะด้านด้านที่เขาไม่ได้ทำบุญกันแหละเพราะสังฆวาส
ใช่ อ่า
ฌาปนสถานอ่ะ
อ่าอ่าโอเค
ใช่ ลองลองสังเกตวัดวัดโบราณอย่าง
เออได้อยู่
อ่าอ่า
ผังโบราณเช่นวัดสุทัศน์วัดโพอย่างเงี้ย
เขาแยกกันเนาะ
อืม
แยกกันเลยเขตพุทธาวาสกับสังฆวาส
อ่า
แยกฝั่ง
แล้วแล้ว
เคยเห็นอยู่เคยเห็น
เลย
ชุมชนอ่ะจะไปอยู่กับเขตสังฆวาส
อ่า
อ่า
จะไม่อยู่เขตพุทธาวาส
อ๋อ
เอออันนี้คือผังวัดผังโบราณ อืม
คือใกล้วัดได้
ได
ใกล้วัดได้ไม่มีปัญหา
้
แต่เลือกทิศที่ถูกด้วย
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ไปตั้งอยู่หลังเมนเงี้ย ตัวใครตัวมัน
ใช่
ตัวใครตัวมัน
แอบเห็นแวบๆว่าอาจารย์เต้แกแขวนอะไรแดงๆที่คอนะนี่แอบเมียถอยกล้องมาใหม่เหรออาจารย์เต้คุณอัปเกรดของเหรอ
เนี่ย
ไม่มีอะไรทำคือรำคาญสีมันเฉย
อ่า อ่ะอันเก่าอันเก่าจะเห็นสีดำๆอ่า
ๆสีดำๆเลยพ่นใหม่แม่ซะเลยแม่เลยใช่ครับใช่
อันนี้พ่นใหม่เลยเหรอ
เอานึกว่าซื้อใหม่
ครับอันนี้คือของเดิม
อ๋อ
ซื้อใหม่ไม่ไหวซื้ออันเกือบหมื่นซื้อใหม่ไม่ไหวซื้ออันเกือบหมื่น
อ๋อพ่นมาใหม่
เออนึกว่าซื้อใหม่แล้ว
พ่นใหม่ทำเองเลย
อ่ามีมีเทคนิคการเลือกสีไหมทำไมต้องสีแดง
ว่าง คือข้อแรกก่อนคือผมอะมองไม่ค่อยเห็นเวลาไปวางวางวางมันหายมันหายมันหาย
อ๋อ อ๋อสายตาเริ่มไม่ดีแล้ว
เริ่มไม่ดี <laughs> เริ่มมีอายุ
คือไม่ไม่ได้มีเคล็ดอะไรทั้งนั้นว่าต้องสีแดง
ไม่คือสีมันเหลือจากพ่นอย่างอื่นมา
ไป สีมัน เออ
อ๋อก็เลย
ตอนแรกใช้สีอื่นไม่มี
อ่าพ่นแดงก็เลย
จะ ใช่ล่อสีสะท้อนแสงหน่อยไม่ได้
เรามาวัดความรู้ความสามารถทางด้านอาหารของวัยรุ่นกินน้อยเมนูประจำกองกันดีกว่าครับวันนี้มีเมนูอะไรบ้างทีโอ เรามาวัดความรู้ของทีโอดีกว่าแนะนำเมนูวันนี้ให้ฟังหน่อยมีอะไรบ้างไอ้หนู
ส้มตำครับจบ
ไหน
ใช่ที่ไหน
ไม่ใช่ส้มตำโว้ย
ปลาทอดครับ
อ่าปลาทอดมีปลาทอดแกะแกะให้ดูหน่อย
ครับผม
อืมปลาทอดอ่ะอันนี้อะไรอ่ะอันนี้เลย
ต้มยำ
แกงส้ม
ต้มยำ ต้มยำ
ต้มยำ
ก็เนี่ยสีส้ม
ขอโทษ
น้องถูกแล้ว
โอเค
<laughs>
อันนี้ก็เข้าข้าง นี่คุณซื้อแมสที่ไหนมาครับ
ลาซาด้า
โอ้โหสดใสเหลือเกิน กลัวไม่รู้เลยปีใหม่พูดถึงปีใหม่นี้ได้ได้ของขวัญอะไรมาบ้าง
ปีใหม่ปีใหม่ เยอะมาก
เออ
นี่อันนี้เลยนี่เด็ดสุด
อ่านี่อะไร
พี่ปิ่นพี่ปิ่นกับพี่เอเอมูเลต
ที่เป็น เอมูเลตอ่า
รูตะกร้อ
เขาจำเราได้แล้วใช่ไหม
ใช่ผมก็ไม่รู้ว่า
ใช่จำได้แล้ว
จำได้แล้วนะ
ใช่จำได้แล้วจำได้แล้ว
เออเขาเขาให้เลยนะ
เป็นตะกร้อ
อืม
ตะกร้อพี่ปิ่นให้เอาไว้ครอบปากพี่ปิ่นให้เอาไว้ครอบปาก
อ๋อ
ไม่ใช่ ใส่ให้มันเยอะๆเข้าไว้
อ่า
จะได้ดูมีของ
ไหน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 ก็ไหนไหนแล้วฝากขอบคุณก็ทางนี้
ขอบคุณพี่ปิ่นพี่เอมากนะคะสำหรับ ตะกร้อครอบปากไม่ใช่สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มงคลอันนี้ก็ชอบมากเลยสีเขียวด้วยเป็นคนเป็นคนชอบสีเขียวแล้วก็พี่ปิ่นแนะนำว่าสีเขียวเนี่ย
อืม
รวยเออชอบมากชอบความรวย
เหรอ เด็กดีต้องช่วยทำงานวันนี้เฮียมีทีโอช่วยถามดีมากช่วยทำงานกันอย่างนี้แหละเฮียละปลื้ม
อ๋อถามพี่ออฟว่าการให้เราเคาะจานข้าวอะเรียกผีจริงไหม
เออยังไงครับ
เออก็เลยบอกว่าไม่จริง
อ่า
เพราะว่าที่เขาที่คนโบราณที่เขาไม่ให้เคาะชามข้าวอ่ะเพราะว่าเรียกผีเนี่ยเพราะว่าเขาไม่อยากให้เด็กเคาะชามข้าวเล่น
เอา
มันหนวกหูเสียงดัง แล้วจานชามก็จะแตกเป็นกุศโลบายคนโบราณหลอกเด็กมันก็มีหลายเรื่องที่เป็นเรื่องจริง
อ๋อ อ่า
<laughs> ไม่ใช่ทุกเรื่องมันจะไม่ใช่เรื่องจริง
อ่า อ่า
เช่นเคาะตะเกียบอ่ะเอาตะเกียบเคาะจานข้าวสามแยกอ่ะ
เอาตะเกียบเคาะกัน อ่า
สามแยกหรือสี่แยกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เออนะเรียกสัมภเวสี
เหรอโอ้แสดงว่ากินข้าวไปทำกับข้าวไปร้องเพลงไปนี่เมียไม่แก่
เออ ฉันก็ร้องเพลงตลอดทั้งชีวิต
อืม
ไม่เคยมีคู่เลยไม่เคยมีคู่เลย เพราะนั้นเรื่องนี้ไม่จริง confirm
อ๋อโอเค ข้าวกล่องวันนี้พอไม่ใช่ข้าวกล่องกับข้าววันนี้ก็ต้องใครดีใครได้สิครับ
นอนหลับหายกันได้หรือยังคะ
ปิดจ็อบยังพี่
ผมยังไม่ปิดอ่ะ ออฟมาดูดิ
นะ
ไม่ปนีประนอม
เรานี่อีกแล้วนะ
ไม่จริงคือหนูเป็นคนกินช้าอยู่แล้ว
เราคนสุดท้ายอีกแล้วอ่ะ
อืมตอนแรกผมเนี่ยจะกินหัวปลาเขาแต่ผมก็กลัวเขาไม่อิ่ม
อ่า เออ
ผมก็เลยแบบว่าอ่ะแค่นี้แหละออฟพี่กินแค่เงี้ยง
ดูเนี่ย
ฝั่งหนึ่ง
หลักฐานกินแต่หางกินแค่หางนี่นั่งแท้หางอยู่ดูพี่เจน
หมายถึงเนี่ยที่หางที่เห็นที่แทะอยู่เนี่ย
ไปทั้งตัวแล้ว
อ่า
คนประมาณเจ็ดคนนะกินน่ะแล้วนอกนั้นน่ะออฟหมดเลย
จริง
อันนี้คีบล่าง
เอาอีกแล้วอ่ะ
ครับ
คีบล่างนี่ขนาดคีบล่างนะเนี่ย
เออ
นี่ถ้าคุณมองกลงลงไปใต้ล่างเนี่ยจะมีเศษปลาอีก
อืม
เป็นตัวเลยเป็นตัวเลย
เป็นร้อยนะเป็นร้อยนะ
ไม่ใช่ก็กินอะไรไม่ได้ดูอันนี้ต้มยำกุ้ง
อ๋อ
อ่าแล้วทำไมกินไม่ได้เหรอ
แพ็กกุ้ง
กุ้งอันนี้อันนี้
อันนี้ปูผัดผงกะหรี่
แพ้ปูแพ้กะหรี่
เออ
แพ็กกะหรี่
แบบปู วันนี้ซอนนุยกล้อไปไหนครับ
ตอนนุ้ยต้องดูแลลูกครับเพราะว่าทีมงานที่อยู่แม่บ้านที่บ้านผมเนี่ย
อ๋อ
ไม่รู้ว่าขอพักหรือขอออก
In love
<laughs> รู้สึกจะหายไปประมาณเจ็ดวันแล้วครับ
เขาลาเจ็ดวันไงช่วง Puppy Love
อ๋อ เอ้ยอย่าพูดนะมันดูนะ
ช่วง Puppy Love
แม่เป็นโกด้วย
ถ้ามาโกแล้วไป
เป็นโกด้วย
เออ
ถือว่าเด็กฝึกงานมาฝึกงานได้ถูกจังหวะมากๆมาไลฟ์แทนซ้อนนุยกล้อพอดิบพอดี และนี่ก็เป็นเบื้องหลังทั้งหมดของรายการ The Sixth Sense คนเห็นผี อี พี หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ตอนโลกซึมเศร้าเฮียขอฝากน้องอุ้มเด็กฝึกงานคนใหม่ของอ้าปากค้างกันด้วยนะเดี๋ยววันไหนเฮียถ่ายมาน้อยๆจะเอาเบื้องหลังที่น้องอุ้มถ่ายมาให้ชมกันนะจ๊ะ ไอตอนหมาคาบรองเท้าเข้าไปทำไม ไม่ช่วยเขา
หนูกลัวหมาพี่หนูก็เลยแบบทำได้แค่ถ่ายคลิปให้ดู
อ๋อ
และคลิปจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูเลยนะคะ